คุยกันเมื่อกี้เรื่องกระสอบจากญี่ปุ่นนะตัว
อ่า
top นี่
นี่ตัดแกะกันแล้วก็กองพื้นแล้วเราก็คุยกันเลยฮะ
เออ
มันแน่นอน
ลุงครับลุงสู้เขา ลุงตัวแทนหมู่บ้านสู้เขา ลุงสู้เขา โอ้โห ผมเห็นความดุดันเมื่อกี้แล้วลุง
ผมยอมแพ้ครับ
ผมยอมแพ้ดีกว่า ไหนดูสิ
<laughs> อันนี้เหมือนจะเป็นกระสอบแจ็คเก็ตนะคุณเป้นะต้องบอกว่าสนุกดี
ตอนนี้เรามา late game กันนะฮะก็หลังจากที่เขาลื้อกันไปเสร็จแล้วนะกองนี้คือกองที่เหลือจากเมื่อกี้เป็นกองที่คนไม่เอากันเศษซากของเหลือ
อารยธรรม <laughs>
<laughs> ผมว่าเรามาลื้อกันตรงนี้สบายใจกว่า
สบายใจ
สวัสดีครับทุกคนยินดีรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ เอ้า อ่ะลุงครับวันนี้เรามาที่ไหนกันครับลุงครับ
วันนี้เราอยู่กันที่บล็อก 28 คุณเป้ครับ แถวม.จุฬา
ครับ
นะฮะ วันนี้คือเรามางานเป็นตลาดวินเทจมือสองแล้วคุณเป้ครับ เป็น flea market
เออ ครับ
คือเป็นคอนเทนต์ที่พวกเราชอบอยู่แล้วล่ะนะฮะมาคุยของนะฮะ
เออ
คุยของแล้วผมรู้เพื่อนๆชอบมากนะ เป็นผู้ชายมือสองนะคอนเทนต์นี้นะครับ
ครับ
ก็วันนี้พิเศษเลยคือทุกๆเดือนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะทางพี่แม็กยูเซสตอร์นะแกจะมีโอกาสแบบจัดเป็นแบบเป็นอีเวนต์นะคุณเป้ที่แบบว่าเอาร้านค้าพวกมือสองต่างๆที่เป็นพวกวินเทจเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยมาลงขายกันนะมาคุยของกัน
เออ
ผมมาแอปเป้เนี่ยจะมาเดินดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรขายบ้าง
อืม
มีอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันมีไฮไลท์นะคุณเป้ครับ
ครับ
เป็นการแกะกระสอบสด เอาถุงกระสอบที่แบบว่าเป็นกระสอบที่เป็นเสื้อผ้า
เออ
มาตัดแล้วแกะแล้วก็มาลุยคุยลื้อของกันเลย
เราเป็นกระสอบหัวด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวพาไปดูอีกที
นี่
<laughs>
เดี๋ยวผมแอดเป้อาจจะมาคุยดู
ครับ
นะครับ ไปดูดีกว่าเป้ครับ
ไป
ไป
นี่ครับที่เราคุยกันเมื่อกี้เรื่องกระสอบจากญี่ปุ่นนะตัว top นี่
นี่เดี๋ยวเขาจะมา ตัดแกะกันแล้วก็กองพื้นแล้วเราก็คุยกันเลยฮะ
เออ
มันแน่นอนนี่เพื่อนดูดิเห็นไหม เนี่ยเขาจริงๆอ่ะต้องบอกว่าไอ้
โอ้ยยา
market อย่างเงี้ยฟรีเขาเรียกว่าเป็น flea market เนาะ
เออ
คือที่ญี่ปุ่นเงี้ยมันจะมีเยอะมากแต่เวลาแบบว่าเราไปเที่ยวเงี้ยมันก็จะแบบคนแบบมาขายของแบกระดินอย่างเงี้ยฮะเนี่ยแล้วก็มีแบบเปิดท้ายขายของกันแหละ
คำว่าแบกกระดินผมมาคิดเล่นๆนะว่ามาจากคำว่าอะไรก็คือแบกก็คือวาง
แบใช่
กระดินก็คือวางกับพื้น
ถูกต้องแบกับพื้นนั่นแหละครับผม
ใช่ไหม วางกับพื้น <laughs>
<laughs> ศัพท์นี้ใครเคยสอนนะรู้สึกคุณพ่อมั้ง <laughs> นี่ประมาณเกือบ 5 โมงเขาประกาศว่าจะมีแกะของ
เหรอ ประกาศแล้ว ตอนนี้ 4:50อีก 10 นาทีเอกสอบเทศตรงนั้นน่ะเขาจะเปิดกันแล้ว
ครับ เดี๋ยวต้องไปยืนรอคิวกัน
เออ
เป้ครับนี่มันมีร้านนี้ ไม่เห็นไหม
นี่เลย
โกดังลุงหนวดเนี่ยถ้าคุณอยากได้ของราคา100 บาทคุณสามารถไปคุยได้เอาไว้เดี๋ยวให้คุณไปคุยดูว่าเผื่อมีอะไรเจ๋งๆซ่อนอยู่
เออ
นะครับ
ได้
จริงๆคุณเป้เนี่ยมันก็งานมันก็แบบเล็กๆเนาะอยู่ในเวิร์กเล็กๆแล้วก็แบบเนี่ยอยู่ไป
อืม
ลาวถึงฝั่งนั้นเลยเห็นไหมคือบอกว่างานมันก็ค่อนข้างอบอุ่นดีนะเล็กๆดี
เออ
นะอุ่นด้วยเนี่ยอากาศร้อนมากเลย
เพื่อนๆที่มาสยามอยู่แล้วว่ามาง่าย
ใช่
เพราะว่าตลาดนี้ก็อยู่ตรงหลังมอจุฬาเลย
ครับ
เด็กจุฬาเก่าน่าจะเคยเดินกันแต่ว่าต้องเป็นรุ่นใหม่หน่อยนะ
เออ
รุ่นเก่ามาสัก10
<laughs>
ปีที่แล้วแบบผมเนี่ย
ไม่มี
ยังไม่
เมื่อก่อนยังไม่มีตรงเวิร์กเนี้ยนะฮะใช่แต่ว่าจริงๆอีเวนต์นี้มันก็จะจัดเป็นเดือนละครั้งเนี่ยก็ต้องคอยตามใน
ตรงนี้ยังไม่มี
IG ของ Trister ใช่ไหมครับเป้
ใช่
Trister ดูแล้วก็
งานนี้ก็เป็นงานของพี่แม็ก
ใช่พี่แม็ก
พี่จักรนะครับ
Usage Store
อืม
ก็เดี๋ยวพาไปดูว่ามีร้านอะไรบ้างมาลง
เออ
เผื่อเป้อาจจะได้ของอะไรกลับบ้าน
โอเค
ครับ
เมื่อกี้เขาประกาศเรียกว่าจะเปิดกระสอบแล้วเนาะ
ใช่
เราควรไปต่อแถวกันไหม
ไปไหมไปไหม
เออ
คนบ้านะพวกเราเนี่ยฮะ
เดี๋ยว ไปรื้อของก่อนแล้วในงานมาดูกันอีกทีว่ามีอะไรบ้าง
ไปรื้อของกัน
เปิดกระสอบนะครับใกล้เปิดแล้วนะครับผม5 โมงกว่าๆนะครับ
ตรงนี้แหละที่เปิดกระสอบ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีการเปิดกระสอบนะครับ
ประกาศตามแล้ว
รู้สึกว่าเรามาคนแรกเลยปะเนี่ยคุณเป้
ของฉ่ำของแรงของเดือดมันจะตึงๆเลย
นั่นดิ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เรามาก็เลย
ปกติแล้วคุณเคยเปิดกระสอบแบบนี้มาก่อนไหมฮะอย่างเงี้ย
เคยเปิดแล้วเคยเปิดแล้วจริงๆอ่ะมันมีคลิปหนึ่งที่เราอ่ะไปเปิดกระสอบกับพี่เอ็กซ์สุกัน
จริงเหรอ อ๋อเออว่ะใช่
แต่คลิปนั้นสุดท้ายแม่งไม่ได้ลงว่ะ
เออมันเยอะ
มันเรื่อยๆมากเกินไปแล้วพอเปิดเสร็จของหลุดที่มันเจ๋งๆมันไม่มีไง
มันเรื่อยๆนะ อ่า
อันนี้ก็เลยแบบเนี่ยคือการเปิดกระสอบคือมันเป็นจริงๆมันเป็นอย่างนี้เลย
กระสอบนะครับใกล้แล้วนะครับผมอยู่
ครับ
กระสอบจริงๆแล้วก็เปิดเอ้ยเขาต่อแถวแล้วว่ะไปต่อแถวกันไปต่อแถวกัน
ตรงโซนนี้เลย กิโมโนนะครับ ต่อแถวนะครับต่อแถวกระสอบมาเร็วมันตามแล้ว
นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับนี่โอ้
เปิดกระสอบแล้ว
ย ลุงตะลุมบอลเลย
เดี๋ยวผมเจ็บแบบไม่เอา
ของเดือดมาแล้ว
ค่อย
ลุงคิดว่าในกระสอบนี้จะมีอะไรบ้างไหมฮะ
ๆไม่รู้ว่าเป็นสอบอะไรวะ
โอ้ยคนมาเต็มเลยคราวนี้คนมาเต็มเลยคนมาเต็มเลยลุง
ตอบไม่ได้ว่ะ
ครับลุงสู้เขา
You after you pick up the clothes,
ลุงตัวแทนหมู่บ้าน
it's exactly gonna be the price that the owner said
สู้เขา ลุงสู้เขา
เป้ถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปก็พาผมกลับบ้านด้วยนะฮะ
เฮ้ยตรงนี้โรงพยาบาลจุฬาใกล้ๆ
อ๋อ
คนเยอะจัดเลยอะจะเปิดกระสอบแล้ว ลุงแม็กตัวแทนหมู่บ้านเด้งๆอยู่อะ
หนึ่ง สอง go คุยชามคุยชาม
เดือดมาก โอ้โหดูเดือดมากโอ้โห เดือดมากเดือดมากโอ้โห โอ้โห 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 ผมเห็นความดุดันเมื่อกี้แล้วลุง
ผมยอมแพ้ครับ
ผมยอมแพ้ดีกว่า
ผมไปซื้อกับเฮียเต่าก็ได้
ไปเลือกเฮียต่อก็ได้ ไหนไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ไหนดูซิดูซิ
ไหนดูซิดูซิ
ไหนอันนี้เหมือนจะเป็นกระสอบแจ็คเก็ตนะคุณเป้นะ
ไหนดูซิ อ่าฮะ
แจ็คเก็ตกันหนาวอ่ะเออ
อ่าเป็นผ้าร่มหมดเลยเนาะส่วนใหญ่
ใช่ผ้าร่มผ้าร่ม
เออ
อารมณ์แบบว่าไปเที่ยวเมืองนอก
เหมือนกระสอบ outdoor เลยว่ะเนี่ย
outdoor
เออ
นี่สีสวยดีนะ
อ่า
อ๋อเหรอครับเอาเลยครับพี่
อ่า
พี่เขาเอาไปแล้วเห็นไหม
อ๋อ
เชิญครับเชิญครับ
โหน่ากลัวมาก
กระสอบ outdoor เพื่อน
1 2 3 4 5
อืม
ๆต้องบอกว่า สนุกดี
ถ้าคุณเห็นมุมผมเมื่อกี้ที่ผมถ่าย
คุณไม่รู้อัดหน้าผมเอาไว้หรือเปล่าตอนที่ผมถืออย่างเงี้ย
เห็น ลุง ยืนช็อกอยู่ไอ้เหี้ย
เออ
เออ
สนุกดีสนุกดีนะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตมาเปิดกระสอบแข่งกับพี่ๆเขา
อ่า เออได้ยิน MC เขาบอกว่ากระสอบมี3กระสอบใช่ไหม
มีตอนทุ่มหนึ่ง
5 โมงอันหนึ่งละเปิดไปละมีทุ่มหนึ่งแล้วก็ 3 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งใช่
อ่า
3กระสอบ
แล้วคือมีทุกวันด้วยนะเปิดกระสอบอย่างงี้
ใช่มี3วันนะคุณเป้เนาะ
ใช่
นะครับแล้วก็มันเป็นกล่องสุ่มอ่ะคือไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในอย่างกระสอบแรกเมื่อกี้เป็น
ใช่
outdoor
อืม
เสื้อหนาวตอนนี้ก็อากาศร้อนนะฮะเราก็คิดว่าเสื้อหนาวคงไม่เหมาะกับตอนนี้นะครับ
อ่า
ยกเว้นแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะไป เที่ยวต่างประเทศก็โอเคอยู่ไป <laughs> ผมไปหาพี่เต๋าก็ได้
คือ
<laughs> นี่คือเหตุผลที่เวลาผมไปซื้อของกับพวกพ่อค้าที่แบบเราซื้อกันประจำอ่ะ
เออ
ผมจะชอบเพราะว่าเฮ้ยเนี่ยให้พี่ๆเขาไปคัดมาให้เพราะคัดเองก็ประมาณนี้ฮะเหนื่อย
อันนี้มันคือเปิดเอามันเฉยๆเออ
<laughs> เอามัน แล้วก็แบบพอจับอะไรปุ๊บเขาก็จะมีเจ้าของไปแล้วอะไรก็เลย พี่เอาไปเถอะ
อ่า <laughs> เออ
ไม่ <laughs> เป็นไรผมยอมจ่ายแพงกว่านี้ได้
นะ เออเออ
นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเดินทัวร์ดีกว่าเป้นะครับมีอะไรวางบ้างดีไหม
ครับ
เราเอาตั้งแต่ตอนต้นๆตรงต้นซอยเลยดีกว่า
อ่าไปเออ
นะฮะนี่เรามาอยู่ตรงต้นซอยแล้วกันเนาะผมเห็นมันก็จะมีพวกแบบ ทั้งเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดนะฮะของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายตรงนี้นะครับ
อืม
อย่างเป้ลองคุยดูสิ เนี่ยมันมีเสื้อยืด 200 บาทเป้
ขอดูก่อนนะ 104แถมหนึ่ง
โอ้
แล้วก็มี feel แบบคืออันนี้ก็จะคัดมาใหม่แหละ
ราคาตามป้าย
ราคาตามป้ายไปเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่แบบ
เป็นเสื้อ
rare ขึ้นมาหน่อย
มันเหมือนเป็นเสื้อพวกปริ้นท์ของเป้เป็นพวกเสื้อยืดลายปริ้นท์พวกนักดนตรีอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ดูสิ JC รู้จักกันไหม JC ฟังปะ
รู้จักนักร้องแรป
อ๋อ JC
อันนี้เป็นเหมือนเป็นเสื้อ souvenir คอนเสิร์ตเขามั้ง
อ๋อพวกเสื้อมาเวลก็มี
อ๋อ random เลยในเสื้อมาเวล
อ๋อนี่น่ารักนะเนี่ย
เฮ้ย
สีสดๆเลย
สวยดีนะเท่าไหร่อ่ะอ๋อ
3,300ราคาก็จะดูขึ้นมาหน่อยเป็น
น่าจะเป็น
Marvel Official ไง
นี่อันนี้เบตตี้บู๊บ
เป็นของประเทศอะไร
ผมไม่แน่ใจเป็นอเมริกันหรืออังกฤษนะแต่ว่ามันเป็นตัวละครยุคเก่าแล้วยุคแบบปีแบบ50กันไปเลยเก่าแล้วตัวเนี้ย
หรอ จริงปะเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นเสื้อยืดว่ะปกติเวลาซื้อเสื้อยืดผมก็ดูแค่ว่าผ้าชอบไหม
นี่นะ
อะไรโอเคไหม
บัตแมนนะฮะมนุษย์ตูด นี่
อยากดูฝั่งนี้หน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวให้คุณเป้สับราวแป๊บนึงฮะให้คุณเป้สอนเทคนิคสับดิ ฟุบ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 
สับปะ อันนี้เขาเรียกว่าสับไม้
ยอดสุดยอด
ถ้าสับราวต้องตรงนี้
โอเคโอเคเฮ้ยอันนี้อะไรวะ
เป็นเสื้อแบบ
The Hulk กันแล้วเหรอ
The Hulk อันนี้ก็เป็น Official Marvel นะ อ๋อแต่ปีใหม่กว่าปีใหม่กว่าอันนี้จะเก่ากว่า
ตัวละ100 4แถม1เฮ้ยโอเค
อุ้ยนี่น่ารักนะเนี่ย โก
จริงๆเป้ถ้าเกิดแบบไม่คิดมากซื้อไปใส่ขำๆเป็นเสื้อยืดแบบซูแบบแนว souvenir ใส่นอนอะไรก็ได้น้องเป้นะ
ใช่แต่ตอนนี้สมาธิไม่ค่อยมีเลยลุงกลิ่นลูกชิ้นกลิ่นของกินเนี่ย
โอเค อ๋อใช่ใช่ คือข้างเนี้ยเขาจะมีขายของคุณเป้
ใช่ใช่โอ้โหของกินนี่ก็เต็มฟุตบาทเลยเท่าที่เดินมาเมื่อกี้เนาะเขารู้สึกว่าตลาดก็จะเป็น
เป็นของกินนะของกิน
ราคาที่ค่อนข้างจะเข้าถึงได้ง่าย
ใช่
ของลึกแบบมากๆอาจจะไม่มีเพราะว่าคิดว่านะเพราะว่าโซนนี้อาจจะเป็นโซนที่น้องๆมหาลัยมาเดินกันเยอะ
ครับ นักเรียน
พ่อค้าที่มาคัดของลงก็เลยอาจจะคัดของที่แบบราคา affordable หน่อย
ครับจริงเมื่อกี้ผมเห็นแบบอย่างรุ่นน้องโรงเรียนผมก็มาเดินกันนะ
กท
แบบเด็กๆเลยเด็กกทอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮันแน่ ฮันแน่ นี่อะไรเนี่ยเอ้ยน่ารักนะ
สวย น่าจะเป็นงาน custom
อันนี้เหมือนที่คุณเป้ซื้ออ่ะ 3,500
3,500 custom งานใหม่พี่โดมบอกว่างานนี้จะเป็นงานรีเมค
ครับ
ซึ่งก็เป็นงานคนไทยทำนี่แหละไอ้พวกงานปักพวกนี้ก็คือจะเป็นงาน handmade
ครับ
ก็คือทำมาเฉพาะลายเลยสั่ง custom คนไทยทำ
ครับ
นะครับซึ่งมาดูใกล้สิลุง detail ทำดีมากเลยนะ
สวยนะ
ปกติงานปักพวกนี้มันจะปักค่อนข้างแน่น
ครับ
อันนี้คือปักไม่ได้แน่นมากแต่ว่าก็ไม่ได้หลวมมาก ถือว่าสวยเลย เนี่ยปักว่าดานัง
ดานัง
เวียดนามเนาะแล้วก็อันนี้ก็นี่เวียดนามอยู่นี่ครับแต่ที่ฮาคือตรงเนี้ยเป็นธงสหรัฐแล้วก็มีสนูปี้นี่งานดีเลยนะ
สวยมากมันคล้ายกับกระเป๋าที่คุณซื้อที่ร้าน House Unit อ่ะ
ของพี่บาสใช่ใช่คล้ายๆกัน
เป็นกระเป๋าแบบทำใหม่
อืม
จากวัสดุเก่า
อืม
มันเนี่ยมันโอเคเลยเป็น tote bag ที่แบบลึกด้วยนะ
อืม
นี่ซื้อกระเป๋าแถมนี่ด้วยข้างในอะไรไม่รู้
แถมเสื้อ
ไม่ใช่ไหมเขาไม่ได้แถมนะ
<laughs>
ครับ
เป็นไงเป็นไง feel เป็นไง
สวยนะสวยนะเหมาะกับคุณนะ สวยครับผมร้านพี่โดมเลสตาเนี่ยเขาก็จะแบบคัดของพวกแบบว่าแนวเนี่ยมีของวินเทจกระเป๋า tote bag ใช่ไหมครับมีพวกแบบว่าเสื้อยืด
เมื่อกี้พี่โดมมาให้ดู
หรืออะไรเอ่ย
เป็นงานรีเมค เหมือนกับอันนี้
น่ารักไหนคุณลองใส่ดิคุณลองใส่ดิ เล็กไปว่ะ
ยัดไม่ลงหัว
เออ
เดี๋ยว feel ก็คือเป็นล็อตที่แบบล้อกันมาสนูปี้เหมือนกัน
เฮ้ยน่ารักเห
แล้วก็ we want peace but use the war to build it
มื อนผมว่าไอ้สนุปปี้เนี่ยทหารสมัยก่อนเขาชอบนะผมไม่รู้ทำไม
การ์ตูนพวกนี้มันเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของความชิล
อ่า
อะไรที่มันเป็น entertain ของทหารน่ะซึ่งพอทหารแม่งอยู่ในแคมป์กันน่ะมันไม่มีวิธีที่จะแบบผ่อนคลายตัวเอง
แม่งเบื่อ แม่งเบื่อเนาะ
ใช่ก็เลยแบบเอ้ยสนูปี้ แล้วผมเจอฝาแฝด
เฮ้ย กระเป๋าคุณนี่หว่า คุณเอาไปขายแล้วเหรอ
<laughs> เจอฝาแฝดว่ะ
<laughs>
<laughs> LLBN
ใครที่สนใจนะครับวันนี้ก็เจ๋งนะอันนี้ก็จะคล้ายกับอารมณ์ไปร้านพี่เอ็กซ์อีกแล้ว
ไหนดูสิ
<laughs> นะครับ
ตัวนี้ลุงอยากได้อยู่เปล่า
นี่ สวยนะ
ไหนดูสิ 7,500เฮ้ยราคาขึ้นแล้ว
7,500 True Spec นี่เป็นของเจ้าไหนคุณเป้
True Spec นี่เดี๋ยวให้ดูคือ Tiger เนี่ยเป็นหนึ่งในเสื้อที่ผมว่าซื้อยากที่สุดเลย
อืม
ถ้าเราไม่ได้มีความรู้อะเพราะว่า variation มันเยอะแล้วก็ของแท้ก็มีแต่จะไม่มีสกรีนไม่มีป้ายอย่างนี้มันจะเป็นสแตมป์แบบส่วนใหญ่มันจะเป็น
ครับ อืม
stencil True Spec จะเป็นแบรนด์อเมริกาที่เดิมแล้วเขาทำพวก military garment ให้กับทหารอเมริกาอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือทำชุดให้ทหารใส่
อ่า
แล้วทีเนี้ยพอช่วงหลังๆเขาก็เลยแบบในเมื่อคนแม่งกลับมานิยมเสื้อทหารใส่แบบกันเป็น casual wear ไปอ่ะเขาก็เลยผลิต
ครับ
และ repro เสื้อทหารเก่าๆมาด้วยอย่างตัวนี้ก็เป็นงาน
อ่า ครับ
repro ของ True Spec
งาน repro ของ True Spec
ใช่ซึ่งจริงๆแล้ว True Spec ก็ผลิตเสื้อผ้าให้ทหารใส่จริง
ครับไหนมีอะไรอีกมีอะไรอีกให้คุณคุย
ๆนี่ตัวนี้รู้จักไหมลุงรู้จักไหม
เป็น Jungle Jacket สีกระเป๋า เขาเรียกว่าอะไรนะ Desert อ่ะ
Desert Camouflage ตัวนี้น่าสนใจเว้ยเป็นตัวที่หายาก
ครับ
แต่ราคาไม่ขึ้นเว้ย
ไม่ราคามันอะไรนะ
ราคาไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นด้วยแต่หายาก
ใช่ ใช่คนตามหากันเยอะแต่ราคาไม่ขึ้นที่เขาชอบใส่กันเพราะว่ามันเป็นลายที่แบบเหมือนกับการ์ตูนอ่ะเขาเรียกว่าคุกกี้
อ๋อเหรอ
chocolate chip cookie อะไรพวกเนี้ย
chocolate chip
ลายมันใส่ง่าย
ครับ
ดูไม่เหมือนแจ็คเก็ตทหาร
เออ
ก็เลยชอบกันแต่ว่าราคาไม่ขึ้นแล้วหายาก
น่ารักดีน่ารักดี
ไส้อะไรเนี่ย medium regular ไส้คุณนะลุง
น่าไซส์ผมเนี่ยลองให้ดู
ลองให้ดูหน่อย
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ คุกกี้ chocolate chip เห็นแล้วอยากกินเลยคุณเป้
<laughs> ผมว่ามันก็ดูไม่ได้ทหารขนาดนั้นอะ
สวยดีนะ
ตัวนี้เออ
เนี่ยใส่กับยีนใส่กับแบบว่ากางเกงสีขาวใส่กับเสื้อยืดใส่กับเสื้อเชิ้ตผมว่าโอเคนะมีความเป็นแบบวินเทจแล้วก็ผสมแบบ
เออ
sartorial เข้าไปด้วย
เออ
เท่ดีเดี๋ยวขอคิดไว้ก่อนเดี๋ยวฝากพี่โดมไว้ก่อน
อ่า เออ
นะฮะจองไว้ก่อน
จองไว้ก่อน
เดี๋ยวมีคนมา F ไป
<laughs>
ไปเราเดินงานที่ดีกว่า
ไปดูต่อ
เดินไปเรื่อยฮะไปครับในงานก็จะมีร้านแบบนี้ฮะ เสื้อแบบว่าแจ็คเก็ตรถแข่ง
อ่าฮะ
นี่คุณเป้นี่ คุณดูพวกไอ้นี่ไหมรถแข่ง F1 อ่ะดูใช่ไหม
ผมมาชอบดูย้อนหลังใน Netflix
อ๋อ
เพราะมันดูดราม่าว่ะ <laughs> ชอบที่มันใส่สีตีไข่ให้มันดูจริงจังมากขึ้น
คือเอาจริงแบบผมอ่ะไม่ใช่แฟนคลับ F1 แต่คือพอดีคุณภรรยาผมคุณแนนแกชอบมากเลย
<laughs> อ่า
F1 นะครับคือตอนนั้นอ่ะผมมาถูกหลอกให้ไปดู
ถูกหลอกก็ไปดู
ที่สิงคโปร์ไปดูแข่งรถเลยไอ้เราก็นั่งดูแบบ
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
<laughs> นะแต่ว่าผมว่าแม่งเสื้อแม่งสวย
อืม
เสื้อเท่มากนะครับผมเนี่ยแจ็คเก็ตดูเด็ ก็เท่เลยเนี่ยเฟอร์รารี่นะฮะนี่เนี่ยเสื้อสวยๆนะครับผม
โอ้ อันเนี้ยไซส์น่าจะไซส์คุณแนนนะคุณลุงนะ
ใช่ไหมคุณแนนใช่ป่ะ
เออใช่ไหม
สวยนะใช่ไซส์คุณแนน อย่าบอกอย่าบอก
ใส่ผู้หญิงใส่
เดี๋ยวคุณแนนจะ F เดี๋ยวผมต้อง F ให้แกเองเนี่ย
อ่า
<laughs> แต่สวยนะ
เออสวยสวย
โอ้แต่ราคาก็ 6,900 บาทอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน range ราคาเป็นยังไงเหมือนกันเก็บไว้ก่อนขอศึกษาก่อน <laughs> นะครับแล้วก็มีพวกเสื้อวินเทจซ่อนๆอยู่บ้าง
อืม
นี่สวยนะสวยนะสวยนะแฮร์ริงตัน
อ่า
2,500 โอเค
อ่าอ่า
แบรนด์นี้ก็แบบเป็นแบรนด์ขึ้นห้างก็เป็นเนาะ
เออ
ตามเซ็นทรัลพารากอนผมเห็นก็มีอยู่นะครับทอมมี่ฮิลฟิเกอร์แบรนด์ดีนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านนี้
ใช่ใช่
cc.shop.bkk
อ่า
นะครับผมนะครับเจ้าของร้านเป็นช่างภาพนะครับไป
เออ เอออันนี้คือสายแบบรถจริงๆนะ
รถแข่งเลยรถแข่งเลย
มีหลายสายด้วย
เนี่ย
Honda Mercedes Ferrari
โอเค
หมวกก็มี
สวยงามสวยงาม
เออเออ
นะใครที่สาย F1 นะครับ มา F กันได้ครับผม
มีอันนี้ด้วย
นะเป้นี่ ของเล่นญี่ปุ่นเป้
อืม
คนน่ารักเลยนี่ Astro Boy
รู้จักกันไหม
คุณพ่อผมมาแนะนำ
เออ
คือคุณพ่อดูตอนเด็กๆคุณคิดดูสิว่า อายุเยอะขนาดไหน <laughs> นะฮะโอ้คลาสสิกมากนะนี่
<laughs>
Astro Boy นะมีนี่คุณเป้ มินเนี่ยนมินเนี่ยนมินเนี่ยนคุณชอบนี่ใช่ไหม
มินเนี่ยนยักษ์
มันจะร้องอะไรนะโปกะโปกะโปกะว้าว้าใช่ป่ะโปกะ
เฮ้ยมี
<laughs> นี่
ถังขยะอาซาฮี
ถังขยะสี
4,400
นี่นุปปี้ น่ารักเชียว นะครับนี่ใครที่เป็นแบบคุณพ่อนะคุณแม่มือใหม่นะนี่ หรือไม่ต้องคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ครับ พวกเราก็ได้เนอะ
ถ้าตอนเด็กก็เจอของเล่นอะไรแบบนี้ผมจะโอ้โห
อุ้ยชอบ ผมนี่กระโดดเกาะเลยอุ้ยขอมาซื้อหน่อย <laughs> ชอบมาก
เออ
ไอ้มดแดงเนี่ยอุ้ยของโปรดเลยไปเดินไปวนไป
できるし。
อ่ะเป้อันนี้เราอยู่อีกมุมหนึ่งครับคุณเป้ครับ
ครับ
ไหนคุณเจออะไรเอ่ย pattern แบบลีนี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่ มันเป็นชอแจ็คเก็ตที่แบบกึ่งกึ่ง western เห็นไหม
ใช่ใช่
เออปลายแขนจะเป็นคล้ายๆกับ western หน่อยกระเป๋าเท่มันจะเป็นเหมือนกับโล่อะ
ดิ้น pattern เหมือนลีแบบ1930อ่ะ
อ่า
เนี่ยนี่เขามาทำ
เนี่ย
reproduction ใหม่
ให้เดากี่บาทตัวนี้
1,500
650 เอง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
คือถ้าผมว่าถ้าเราแค่อยากได้
เอ้ย
pattern ประมาณเนี้ย
เอ้ยโอเค
ซื้ออันนี้ก็ได้
สวย
งานก็โอเคเลย650เออเท่เท่อันนี้เท่
เรื่องร้านนี้โอเคนะนี่มีอะไรอีกมีอะไรอีกไหนคุณลองสับเดเร็วๆเลย
ไอ้
McGregor
McGregor double L
เฮ้ยแบรนด์โปรดผมเลยฮะนี่
2L เออ
ไซส์เราแล้วเนี่ยคุณเป้ครับ
ใช่แล้ว
ทาบตัวดิใช่เลย
น่าจะใช้ผมนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่อยู่
นี่ McGregor คนไม่ยอมใส่กันมัวแต่เล่น Harrington แจ็คเก็ตกัน
<laughs> อ่า อืม <laughs>
มีเหมือนกันครับเสื้อยืดโปโลสวยด้วยนี่ตัวนี้สภาพดีนะเนี่ย
เออ สวยเลย
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่กริป ราคาไม่มีติดไว้ว่ะลุง
ต้องถามคนขายฮะ
สงสัยแจกฟรี
ต้องถามคนขายเฮ้ยสวยนะเอาไหมเก็บไว้ก่อน
สวยสวยสวย เวลาผมซื้อเสื้อโปโลอะผมจะไม่ชอบแค่ตรงนี้เลยเว้ย
ครับ
คือบางตัวเขาจะทำไอ้ผ้าติดขอบตะเข็บอะ
ครับ
เป็นอีกสีหนึ่ง แล้วเวลาเราเปิดปกให้มันบานออกอะ
มันเห็น
มันจะเห็นขอบแบบนี้มันอาจจะดูสปอร์ตเกินไป
อ๋อ ครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนตัวเฉยสำหรับความชอบส่วนตัว
ครับ แต่จริงๆมันคือ sportswear นะเป้นะ
ใช่ใช่มันคือ sportswear
sportswear
ผมผิดเองผมขอโทษ ผมขอโทษครับ นี่เดี๋ยวให้ดูพวกงาน repro ที่เป็นงานทหาร อันนี้ของ
นี่อารมณ์แบบว่าผ้าแบบ ripstop นะ
อันนี้สอบเป็นตารางตารางเลย ของอะไรไม่รู้อะราคา 450 โอเคเลยนะน่ารักดี
โอเคเลย ใส่ลำลองสวย
คือถ้าเราไม่ได้แบบอยากจะซื้อ
วินเทจมากขนาดนั้น
แจ็คเก็ตใหม่ วินเทจอยากได้เฮ้ยขอราคาดีๆ แล้วก็ใส่เอา look พออ่ะ
ครับ
อันนี้ก็โอเค
จริงอันนี้เป็นทรง work jacket สามกระเป๋าคุณเป้สีครีม สวย
เออ น่ารักดีว่ะ590เอง
โอ้ตอนนี้ราคาโอเคนะ
590บาท
friendly price มากเลยโอ้ยแบรนด์ดี
ใช่ New Yorker
นี่ของดีนะฮะ
เดี๋ยว พอเจอแบรนด์นี้ก็ขอลองหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย New Yorker ของดีสดๆนะครับเพื่อนๆครับคือผมกับเป้กำเพิ่งมาร้านนี้ร้านแรกนี่มีคล้ายด้วยฮะ
ลุงเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อน ชุ่มไหม
โอ้โหเปียกโชกเลยครับคุณเป้ครับ คุณไปอาบน้ำมาเหรอ
<laughs> ผมจริงๆอะผมเป็นคนขี้ร้อนเว้ย เวลาเดินตลาดนี้ก็เหงื่อจะออกเนี่ยแหละ
ตัวนี้ร้อนจริงเฮ้ยสวย
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
เท่าไหร่นะ590
590
เป็นลินินสีแบบว่าครีมครีม
เออ
นะครับแล้วก็ของแบรนด์ New Yorker ผมว่าแบรนด์นี้ดีนะ
เป็นไง สวยไหม
สวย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 ให้ดู full
ขอส่องกระจก
look full look <laughs> ท่ายืนดูก่อน
มันไม่เห็นอะ
ท่ายืนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่คือท่าลองของแอดเป้นะฮะ
เออ สวยว่ะ เอา
F
อันนี้สวย
โดนแล้วฮะ F แล้วฮะแตกหนึ่งเฮ้ยแอดเป้ข้างในมีนี่ด้วย
เออเอา จ้ะ
Harrington สีสวย
ใช่ใช่งานญี่ปุ่นแหละสักเจ้าหนึ่ง
สวยดีครับสวยดีแล้วก็แบบมีข้างในเป็น tartan แบบว่าครึ่งหนึ่ง
อ่า
เป็น quarter liner นะครับเป็นลายแบบไอ้บาราคูต้า
อ่า เออเฮ้ยดีนะ quarter แค่ไอ้ lining แค่ตรงเนี้ย
ใช่
ตรงนี้ไม่มี น่าจะเบาดี
สวย
กี่บาทเนี่ยอุ้ย350เอง
เฮ้ยราคาโคตรดีอ่ะ
น่ารัก ขอลองก่อน
<laughs> นี่นะครับแอดเป้นะครับไหลไปเรื่อยนะฮะตอนนี้รัดไปไหม
ไม่รัด เหลือเยอะเลยลุงแต่แขนสั้นไปหน่อย
โอเคนะ โอ้แขนเตอร์ว่ะไม่ได้ไม่ได้
ช่วงตัวได้แต่แขนสั้นไปหน่อย
ใช่ใช่แขนลอย
เนี่ย
เอาไม่ได้ตึงไป
ช่วงตัวได้แล้ว
เอาไว้ผมหาให้คุณไม่เป็นไร หาไม่ยากผมหาให้
เออโอเคโอเคเปิดรับทุกอย่างถ้ามีของมีไซส์ก็เอา
<laughs> เอา
อะไรก็ได้อะตอนนี้ต้องมี item วินเทจอะไรที่กำลังอยากได้อีกไหม
item วินเทจใช่ไหมปีนี้ใช่ไหม
เออเป็น wish list เลยอะ
ตอนนี้ปีนี้กำลังหานี่ที่เราทำ best purchase ไปปีก่อนที่คุณมีแต่ผมยังไม่มี จะเป็นสุกจังแจ็คเก็ต
อ๋อ ครับ
ไอ้ที่มันเป็นแบบกลับได้สองด้านน่ะ
อืม
แล้วเป็นลายเสือลายนกลายมังกรสู้กันอะไรอย่างนั้นน่ะ
เออ อ่า
กำลังหาไซส์ตัวเองอยู่
โอเค
แล้วเป็นงานเก่าๆวินเทจ
อืม
ถ้าเจอไซส์ตัวเองก็อาจจะ F สักตัวหนึ่งเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อ๋อ
ตอนนี้ยังหาไม่เจอ
โอเคเออมันหายากจริง
หายากหายาก
หายากจริง
คุณ F อะไรมาฮะเมื่อกี้
เสื้อครับ
เรียบร้อยเนาะ
มันจะเป็น pattern มันจะคล้ายๆกับพวก French workwear
ใช่ใช่
แต่ว่าเอามาทำใหม่ให้เป็นผ้าลินิน
ครับ ครับ
ของ New Yorker ก็แบรนด์ก็โอเคเลย
ใช่แบรนด์ดี
IG ของพี่เขา
อันนี้ชื่อร้านว่า Base Camp นะคุณเป้เนาะ
ใช่ใช่นี่จริงๆพี่แกจะขายใน Facebook มากกว่าก็
ใช่ครับ
เข้าไป IG ของ Base Camp นี้ก็ได้แล้วกดลิงก์เข้า Facebook ต่อได้เลย
แล้วก็เห็นว่าแกบอกด้านร้านแกอยู่ที่ช่างชุ่ย
พี่แกจะไม่ค่อยได้อัปเดตของใน IG เท่าไหร่เพราะว่าแกจะเน้นออกอีเวนต์มากกว่า
เออ โอเคแต่จริงๆก็ช่างชุ่ยจริงๆก็เป็นflea
อืม
market อันหนึ่งเหมือนกันคุณเป้นะ
เหรอ
เผื่อมีโอกาสเราไปกันไหม
โอเค
ช่างชุ่ย
ได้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 ครับได้ครับ
เออ
สรุปแล้วผมว่าตลาดเนี้ยจริงๆอ่ะมีของลึกซ่อนอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องมารื้อซึ่งของที่มันลึกอ่ะมันจะเป็นลึกในอีกสายหนึ่ง
ครับ
ไอสายที่พวกเราอ่ะไม่ได้ใส่กัน
อ่า
พวกคลาสสิกวินเทจ
มีนิดหน่อย
ใช่แต่ว่าถ้าสาย Y2K สายแฟชั่นหน่อยอ่ะของหลุดอ่ะจะเยอะ
แนว outdoor lifestyle คุณผู้หญิงกระจุกกระจิกมีของเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ สายแฟชั่นหน่อยน่าจะถูกใจตลาดนี้ตรงนี้มันเป็นโซนหลังมอจุฬาด้วยเนาะโซนแบบวัยรุ่นหน่อย
อ่า ครับ ครับ อืม
ของที่มาขายก็เลยต้องแบบ curate มาให้น้องๆวัยรุ่นชอบกัน
จริงผมว่าละแวกนี้ดีมากนะมันจะมีพวกแบบว่าร้านกาแฟร้านพิซซ่าร้านอะไรพวกเต็มไปหมดเลย
เออ
คือผมมาผมก็เพิ่งรู้ว่าแบบมันมีด้วยนะ
อ่าฮะ
คือแบบผมไม่ได้มาตรงนี้นานมากอะหายไปจากโซนเนี้ยเยอะแบบนานแล้วอะ
แก เออเออ
นะฮะนี่เราอยู่ที่ร้านเป็นขายพวก
กระเป๋าเนาะ
กระเป๋าคาดกระเป๋าถือ
อ่า อ่า
นี่แอดเป้เจอของดีครับนี่เลย
คือก็เดินไปเดินมาแล้วมองเข้ามาเห็นแบบอะไรที่เป็นหนังๆอ่ะมันเตะตาไง
ชอบเลยนะสีสวยด้วย
ก็เลยเฮ้ยกระเป๋าอะไรวะเนี่ยคือทรงอ่ะมันเหมือนกระเป๋า
โอ้
carry-on luggage ในสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
แล้วสีมันสวยมากเป็นสีแทน
เขาเรียกพูดอะไรนะแบบ duffel bag อะไรใช่ไหม
duffel bag
duffel
ทรง duffel ซึ่งปกติทรง
เออ
duffel bag อ่ะ
อ่า
มันจะเป็นทรงที่เปิดตรงกลางแล้วก็แหกออก
อ่าใช่ ครับ
แต่อันเนี้ย มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมันเป็นเปิดหน้า
อ่า
อย่างนี้เราข้างในดูดิ
เนี่ยเอาไปแบบว่าไปทริปต่างจังหวัดแบบว่าระยะสั้นๆได้วันสองวัน
ใช่ ใช่
นะ
เฟรมก็เฟรมพลาสติก
ดีเลย แล้วคือแบรนด์นี่โคตรดีเลย Samsonite โอ้โห
Samsonite
นี่แบรนด์แบบรุ่นแบบคุณพ่อ
มันเก่าเนาะ
รุ่นเก่าอ่ะ
เออ
คุณพ่อผมก็ถือแบรนด์เนี้ยกระเป๋ามาก่อนโอ้
ครับ
ผมก็ชอบนะแบรนด์เนี้ย
ข้างในเขาเนี่ย
เจ๋งแข็งแรง
ใส่ของนี้เยอะดี
ดี
เออ
คุ้ม
แล้วเมื่อกี้ถามพี่เจ้าของร้าน700 บาท
700 บาท
700 บาท
โอ้ my god
ก็เลยจัดสิครับ
รออะไรล่ะ นี่หลุดแน่เลยเนี่ยของหลุดของหลุด
<laughs> เออเออใช่ใช่อันนี้ก็เอฟไปฮะ
<laughs> นี่แอดเป้ได้ของดีนะครับ
เออ
สวยครับไหนไหนถือดิถือดิ
ไหนเป็นไง
โอ้โห สวยครับ confirm คุ้ม
สวย คือเมื่อกี้หลังจากที่เราเดินกันหมดแรงนะลุงเนาะ
โคตรเหนื่อยเลยเนี่ย
เรามากันเร็วเหมือนกันนะ
เพื่อนดูดิฟ้าเริ่มมืดแล้ว
ความ
ดูดิ นี่เดินกันมาเกือบ
เออ
2-3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
แล้ววันเนี้ยลุงแม็กเป็นคนแรกนะที่มางาน
มาคนแรกเลยครับแล้วช่างภาพมาขอถ่ายรูปเป็นคนแรกเลยเขาบอกเนี่ยคนแรกเลยคุณแม็ก
<laughs>
<laughs> เรามาดูในโพสต์ได้ทริสเตอร์
ของทริสเตอร์
ลุงแม็กโผล่คนแรกเลย
นะฮะคือข้างๆตลาดอ่ะจะมี
นะครับ
บูธอาหารมาเปิดด้วย บรรยากาศดีมากเลย
เนี่ยที่แอดบอกว่าเดินเดินช้อปปิ้งแล้วทำไมกลิ่นหอมๆนี่ฮะข้างๆนี่แหละมันมีของแบบเนี่ยมีทั้งน้ำอะไรของทอดของอาหารเต็มเลยนะผลไม้ไอศครีมโอ้โหเพียบเลยฮะ
อ่า ใช่ใช่ เออ ครับ อืม
เดี๋ยวมาเดินหาของกินดีกว่านะเพื่อนๆเนาะ
ใช่
โคตรร้อนอ่ะผม
ขอเติมพลังเขาหน่อย
นี่เป้นี่ร้านนี้ผมเจอร้านนี้โคตรน่ากินเลยเขาเป็นสมูทตี้น้ำปั่นเป้ครับผมสั่งอันนี้ไป
อืม
นี่เขาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเมลอนปั่น
เออ
น้ำแข็งน้อยหวานน้อยแต่ก็เพิ่มเมลอน2
ครับ
เท่า
อ่า
นี่นะแล้วก็เมื่อกี้คุณเป้สั่งนี่ไปเนาะ
ใส่มะนาวเออ
mix lime ใส่มะนาวเปรี้ยวหอม เดี๋ยวลองกินดูไม่รู้อร่อยป่ะ
เออ
น้ำเมลอนปั่นโคตรอร่อย
สดชื่น
มันชื่นมากเลยเพื่อนๆครับชื่อร้านอะไรนะชื่อร้านว่าเขาชื่อว่าเมลอนสุพรรณ
อ๋อเหรอ
มาเห็นอ่านไปร้านมาอยู่อร่อยมากเลยนะอยู่ในงานจริงเป็นเพราะว่าเราเดินช้อปปิ้งร้อนๆด้วยแหละ
อืม อืมอืมอืม ใช่
มากินน้ำปั่นอร่อย
กลางเดือนกุมภาพันธ์เองอากาศเหมือนแบบนี่ละ
เห็นเขาบอกว่าปีนี้คุณเป้จะเป็นปีที่ร้อนที่สุด
เออ เหรอ
คือปีก่อนผมก็จะตายเลยนะ
อืม
ร้อนแบบ เปิดแอร์ทุกวันอ่ะค่าไฟนี่บานเบอะเลย
อืม
ใช่ไหม
แล้วคนเริ่มมากันแล้วเปิดกระสอบนะครับ1 ทุ่มเร็วๆของดี
อันนี้คือจะเป็นเปิดกระสอบรอบสองนะฮะเดี๋ยวดูความดุเดือด <laughs> เดี๋ยวรอดูความดุเดือดกันนะ รอบตอน5 โมงนี่ดุใช้ได้ตอนนี้คนเยอะกว่าเดิมพี่ตากล้องอยากไปเลือกเขาไหมฮะ อยากไหม
แต่แบบว่า
ผมถือกล้องให้เอาไหม
ได้ ผมชนของว่าง
<laughs> ราคาเริ่มต้นละ60 ถึง 400นะ เจ้าของงานครับเจ้าของงานอยู่นี่ฮะเจ้าของงาน เจ้าของงานทำอะไรเอ่ยอ๋อเจ้าของงานถ่ายคลิป
เป็นบุคคลถ่ายคลิปไง
<laughs>
ครับกระสอบจะเปิดแล้วนะครับ
จะเปิดแล้ว โอ้โห โอ้โหดุมากดุมาก โอ้ยดุมากดุมาก เชี่ย
อันนี้อะไรแจกฟรี
โอ้โห
ทำให้เขาแบบ
โอ้ย
ดึงมันเลยพี่
โอ้ย โอ้ยเดือดมากพอรื้อเสร็จแกก็จะเขาก็จะเอากองที่เราเขาได้ไปเนาะ เอามาคัดอีกทีหนึ่งว่าจะเอาตัวไหน <laughs> ดุไหมลุง ดุเนาะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เออ
ผมยอมแพ้ครับ ผมยอมให้ ไปซื้อกับพ่อค้าที่ผมซื้อประจำ ให้แกไปคุยมาให้
เออ
นะ
เนี่ยบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้ สุดยอด อ่ะตอนนี้เรามา late game กันนะฮะ ก็หลังจากที่เขาลื้อไปเสร็จแล้วนะจากที่เพื่อนๆได้เห็นกันในคลิปอันนี้กองนี้คือกองที่เหลือจาก เมื่อกี้เป็นกองที่คนไม่เอากัน
เศษซากเศษซาก
เศษซากของเหลือ
อารยธรรม
<laughs> ที่ไม่มีใครเอานะฮะ
<laughs> สบายนี่ดูแม็กแอปเป้ มันลื้อได้เลย
ผมว่าเรามาลื้อกันตรงนี้สบายใจกว่า
สบายใจ จะได้ไม่โดนเตะ
<laughs> นี่ ผมว่ากองเสื้อกระสอบรอบนี้มันจะเป็นกอง outdoor เนาะ เป็นพวกแจ็คเก็ตโค้ทกันลมกันฝนซะมากกว่านะ ไม่ค่อยจะมีตัววินเทจที่พวกเราเล่นกันอ่ะ
ใช่ครับจะเป็นพวกแนวเสื้อกันลมเสื้อกันหนาวซะมากกว่า
เออ
พวก trench coat long coat อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเสื้อแบบผ้าขนสัตว์
เออ อืม
เนี่ยเอาไว้ไปเมืองนอกอ่ะมาลงในตรงกองนี้เยอะ
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ แต่อีกลูกนึงอ่ะตรงเนี้ยไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน
อันนี้ลูกสุดท้ายที่กำลังจะเปิดอีกตอนเปิดตอน 3 ทุ่มอะนะ ลูกสุดท้ายของวัน รู้สึกว่าในงานนี้จะมีเปิดทุกวันเลยนะ
3 วัน
วันละ3 ลูก
วันละ3 ลูก
ทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ร้อนมากๆและสนุกมากนะฮะก็ตลาดนี้จริงๆก็จะมีจัดเรื่อยๆชื่อว่า Matsuri Market จัดอยู่ที่บล็อก
แล้วสนุกสนานมาก ครับผม
28 ตรงข้างหลังจุฬา
ครับผม
นะฮะก็เดินทางมาสยามมาง่ายๆลง BTS สยามมาต่อวินมาหรือว่าจะลง
ใช่ไม่ยาก
MRT ลงตรงสามย่านมิตรทาวน์แล้วเดินมาได้เลย
ครับผมเดินมาได้หรือว่าจริงๆอ่ะคือเขาจะมีที่จอดรถแบบตามจุดต่างๆอ่ะ
ใกล้ๆ
คือดูใน Instagram ของทางเพจไตรสเตอร์ได้
ครับ
มีที่จอดรถเสียเงินนิดหน่อยแต่ว่าเดินทางง่ายมากเลย
เออ ครับ
ที่จอดรถเยอะ
อืม
นะครับผมใครที่ชอบก็แวะมาดูได้งานนี้นะครับ
อืม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ คลิปนี้ผมแล้วก็ลุงแม็กลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม เจอกันครับสวัสดีครับ